วิววรรณรทเคลื่อนไหวโพสต์ถึงความรัก โดนใจกดไลค์ให้กันรัวๆวิววรรณรทโพสต์ ไอ จี Story เกี่ยวกับความรัก รักที่ให้ไม่มีวันลืม โดนใจทุกคนกดไลค์กันอย่างรัวๆเลยทีเดียว ถูกจับตาความสัมพันธ์หนักมากระหว่างนางเอกสาว วิววรรณรทกับพระเอกสุดหล่อเจดเจตพิพัฒน์ที่ระยะหลังไม่มีภาพหวานๆออกมาให้เห็นกันสักเท่าไหร่ ประกอบกับมีข่าวลือ ออกมาเป็นระลอกคู่รักดาราเลิกเงียบ ต้องบอกว่าข่าวดังกล่าวที่ทั้งสองคนยังไม่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์แต่อย่างใด ล่าสุดวิววรรณรทโพสต์ ไอ จี Story เกี่ยวกับความรัก ซึ่งมีข้อความระบุว่าความรักที่ได้จากผู้คุณทุกคน ฉันจะไม่มีวันลืมเลย หลายคนได้อ่านแล้ว ต่างโดนใจกดไลค์ให้อย่างรัวๆเลยทีเดียว ทั้งนี้วิวเจตในอินสตาแกรมแฟนคลับ ที่ติดตามยังคงเข้าไปถามไถ่ถึงข่าวลือการเลิกรากันอย่างต่อเนื่อง พร้อมๆกับเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองคน ขอบคุณภาพวิววรรณรทภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอทคอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ